รักษาได้ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้ามันส่งสัญญาณออกมานี่เห็นไหมมันยังไม่มาเต็มหน้า แต่นี้รักษาได้ฟื้นฟูได้
โอ้โอ้โอ้โอเคไม่พอแสงมันส่องไม่เห็น
นะครับ ถ้ามันเป็นอาการอย่างนี้แกไม่ได้กรีดมานานแล้วเกือบสิบปีแล้วนี่ต้นนี้
หัน หันหันที่ก่อนจะได้เห็นน้ำยาง
แต่ตัวนี้เราฉีดโนคะนาโนเซรั่มเข้าไป
มาขับวัวไว้
มันออกมาแล้วนะครับมันซึมออกมาแล้ว
นี่เออนี่
พอพอจะตกลิ้นนี่ก็หยุดแล้ว
เดี๋ยวผมจะทำ
ไม่ไม่ลงถ้วยแล้วพอจะตกลิ้นก็หยุดแล้ว
ให้แบบยั่งยืนให้ อันนี้ไม่ไหลเลย กี่ปีแล้วพ่อเอาคิดประมาณเอาสี่ปีห้าปี
โอ้ยพอกรีดไปก็ไม่รู้จะกรีดไปทำไมมันก็ต้องหยุด
ไม่ที่ที่ไม่ได้กรีดเนี่ยไปนาน
เปลี่ยนหน้า
อ๋อ
หรือยัง
โน้นเปลี่ยนหน้าโน้นเปลี่ยนหน้านี้เลาะกรีดไปทั่วเลย
เปลี่ยนไปใช้กระบอกออกกันบ่
เปลี่ยนไปตรงไหนมันก็บ่ออก
สงสัยว่าเอ๊ะมันจะ วิเศษเกินไปแล้วมั้งนะ
ใส่นิดนึง ถ้ามันส่งสัญญาณอย่างนี้ มียางซึมออกมาอย่างนี้ รักษาได้ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับถ้ามันส่งสัญญาณออกมานี่เห็นไหม
อ๋อนี่มัน
มันยังไม่มาเต็มหน้า แต่นี้รักษาได้ฟื้นฟูได้
โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคไม่พอแสงมันส่องไม่เห็น
นะครับ ถ้ามันเป็นอาการอย่างนี้แกไม่ได้กรีดมานานแล้วเกือบสิบปีแล้วนี่ต้นนี้
หันหันหันที่ก่อนจะได้เห็นน้ำยาง
แต่ตัวนี้เราฉีดโนคะนาโนเซรั่มเข้าไป
มาขับวัวไว้
มันออกมาแล้วนะครับ มันซึมออกมาแล้ว
นี่เออนี่
มันจะตั้งลำได้เต็มมีด ไหลตามมีดจริงๆ ประมาณมีดที่สี่นะพ่อเด้อ อ่ามีดที่สี่มันจะมาเต็มเลย
อืม
พ่อเอาถ้วยมาห้อยแล้วสบายใจตอนนี้
อืม
เป็นเงินแล้วนะพ่อเนาะต้นนี้เนาะ อ่า เห็นไหมยิ้มแล้ว
เอามาเอามาสองปิ๊ก
<laughs>
เออไม่น่าเชื่อนะ
กันเองกันเอง กันเองสองปิ๊ก
ออกด้วย
อ่า
โอ้อะไรเลยนะโอ้
เออ
โหยี่สิบปีเนี่ยหันคอไปทางนี้หน่อยดิโอ้ยมันเห็นน้ำยาง
ต้องถามพ่อพ่อว่า
เออนี่แสงอ่ะมันนี้อันนี้แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคไหมพ่อแบบนี้
อ่า
โอเคไหมโอเคไหมเจ้าของสวนว่า
อืม
เอออืออืออือดังๆสิอือเบาๆ
อืม <laughs>
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ